คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
วิเคราะห์บอลก่อนเกมบอลเต็งวันนี้จารย์ขาวราชาบอลเต็งนะครับผมนะประจำวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2565 ก็หยิบมาฝากกัน 1 ตัวนะครับผมเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเล่นเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมนะระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะครับผมนะเป็นบอลคู่ใหญ่บิ๊กแมตช์กันเลยนะครับผมนะแข่งกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับผมนะบ้านของลิเวอร์พูลนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปวิเคราะห์บอล1ตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ให้ด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆจากผมส่วนใครไม่ชอบก็กดข้ามกันไปได้เลยนะครับผม ก็ขอสรุปผลเมื่อคืนกันก่อนนะครับผมนะบอลเต็งเดี่ยวหน้า YouTube เมื่อคืนผมให้ไป1ตัวนะครับผมนะก็จะเป็นสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับผมนะคู่นี้ผมเชียร์ไปที่สเปอร์ในราคา1ลูกนะครับผมนะจบเกมสเปอร์ก็ชนะไปที่2-0 ก็กินกันมานะครับผมนะแล้วก็ทีเด็ดในกลุ่มนะครับผมนะเมื่อคืนผมให้ไปในกลุ่มนะครับผมนะบอลเต็ง5ตัวนะครับผมนะก็คู่แรกก็จะเป็นโตริโนกับ ยูเวนตุสนะครับนะผมเชียร์ไปที่ยูเวนตุสก็ชนะไปที่1-0 ก็กินกันมานะครับผมส่วนตัวที่2แอตแลนตากับซัสซาโรนะครับคู่นี้ผมก็เชียร์ไปที่แอตแลนตาในราคาครึ่งกับควบลูกนะครับผมจบเกมก็ชนะไปที่2-1 ก็กินมา1หูนะครับผมนะส่วนตัวที่3นะครับผมนะก็จะเป็นเวิร์กบวกกับบักนะครับนะคู่นี้ให้เล่นราคาเสมอจบเกมก็เจ้ากันไปที่2-2นะครับผมนะก็ยกกันไปส่วนตัวที่4นะครับผมนะซูเปอร์ VIP ก็จะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตกับเลวาคูเซ่นนะครับผมนะเลวาคูเซ่นฟอร์มยูฟ่าค่อนข้างจะดีนะครับผมนะแต่ฟอร์มเล่นในลีกไม่ค่อยดีนะครับนะคู่นี้ก็แพ้กันไป 5-1 ก็เสียกันไปนะครับผมส่วนคู่ซูเปอร์ VIP เน้นๆเมื่อคืนนะครับผมนะให้ไป1ตัวนะครับผมนะจัดกันไปเลยที่มายอร์กากับเซบีย่าจบเกมนะครับผมนะเป็นเซบีย่าชนะไปที่1-0 ก็กินกันมานะครับผม ก็สำหรับทีเด็ดสเต็ปนะครับผมนะในกลุ่มเมื่อคืนผมก็จะให้ไป2ชุดนะครับผมแต่มันเป็นชุดเดียวกันคนดูโอ้โหผิดพลาดอย่างมหันต์นะครับผมนะชุดแรกนะครับผมนะก็ตายที่ เลวาคูเซ่นนะครับผมนะก็จะกินสเปอร์กับเซบีย่านะครับผมนะชุดที่2ก็เหมือนกันตาเลวาคูเซ่นก็จะกินสเปอร์กับเซบีย่าเหมือนกันนะครับผมนะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับทีเด็ดในกลุ่มใครอยากเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติมแบบนี้ก็สามารถแอดไลน์มาหาผมได้ที่ไลน์แอด อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะครับนะหรือว่าอยู่ที่หน้าจอของท่านนะครับฝั่งซ้ายมือ @445ibjow นะครับผมนะเข้ามาในกลุ่มก็จะได้ทีเด็ดประมาณนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับบอลเต็งเดี่ยววันนี้นะครับผมนะบิ๊กแมตช์แห่งพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะครับผมนะ rate ราคานะครับนะราคาหลักก็เปิดมาที่ราคาต่อแมนซิตี้อยู่ที่ครึ่งลูกนะครับผมนะลิเวอร์พูลจะเป็นน้ำแดงลบ 0.95 ส่วนแมนซิตี้จะเป็นน้ำดำอยู่ที่ 0.88 นะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นนะครับผมนะ10 นัดล่าสุดที่เคยเจอกันมานะครับผมนะเป็นลิเวอร์พูลชนะไปที่ 3 ครั้งแมนซิตี้ชนะ 3 ครั้ง แล้วก็เสมอกันอยู่ที่ 4 ครั้งนะครับผมนะฟอร์มคู่นี้เคยเจอกันมากินกันไม่ลงนะครับนะผมบอกไว้เลยลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นนะครับหน้าของลิเวอร์พูล5 นัดล่าสุดนะครับผมนะก็ชนะไปที่ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับผมนะถามว่าฟอร์มดีไหมสำหรับลิเวอร์พูลเล่น5 นัดล่าสุดก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมนะส่วนฟอร์มเล่นนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดนะครับนะเล่นในบ้าน 5 นัดล่าสุดถือว่าฟอร์มดีเลยนะครับผมนะก็ชนะไปที่ 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้งไม่มีแพ้นะครับผมนะสำหรับลิเวอร์พูล ฟอร์มดีเลยนะครับสำหรับเล่นในบ้านส่วนฟอร์มของแมนซิตี้นะครับผมนะ5 นัดล่าสุดนะครับผมนะชนะไปที่ 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้งนะครับผมนะเสมอในยูฟ่านะครับผมนะที่โคเปนเฮเกนด้านนั้นแมนซิตี้โดนใบแดงด้วยนะครับผมนะแต่คู่นี้บอกเลยนะครับผมนะมันจะไปวัดคมกันระหว่างฮาแลนด์กับนูเยสนะครับผมนะไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะเอานูเยสลงหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผมส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของ แมนซิตี้ที่เล่นนอกบ้านนะครับผมนะก็ชนะไปที่ 2 เสมอไปที่ 3 ถามว่าขี้เหร่ไหมก็ไม่ขี้เหร่นะแต่จะหนักไปทางเสมอแต่ก็ยังไม่เคยแพ้นะครับผมนะสำหรับแมนซิตี้ถือว่าฟอร์มไว้ใจได้อยู่เหมือนกันนะครับผมฟอร์มทุกอย่างสถิติทุกอย่างคู่คี่สูสีกันมากสำหรับตัวนี้นะครับผมนะเป็นตัว top อะ top six นะครับนะของพรีเมียร์ลีกนะครับนะ6ทีมใหญ่ของพรีเมียร์ลีกส่วนอันดับในตารางนะครับผมนะแมนซิตี้อยู่อันดับที่2นะครับผมนะแข่ง 9 ชนะ 7 เสมอ 2 ไม่มีแพ้นะครับผมได้เยอะนะครับนะได้เยอะสุดในลีกนะครับนะแล้วก็เสียน้อยสุดในลีกนะครับผมก็จะมีอีก 3 ทีมนะครับที่เสียน้อยสุดในลีกก็อยู่ที่ 23 แต้มนะครับผมเป็นรองอาร์เซนอลแค่ 1 แต้ม ส่วนลิเวอร์พูลนะครับผมนะแข่งไปที่ 8 นัดนะครับผมชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 2 นะครับผมได้ 20 เสีย 12 มีอยู่ที่ 10 แต้มนะครับนะฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเปิดฤดูกาลมาไม่ค่อยจะสวยนะครับผมนะโอ้โหถือว่าฟอร์มผิด 2-3 ปีหลังนี่ผิดมาตรฐานนะครับสำหรับลิเวอร์พูลผมบอกเลยนะครับนะฟอร์มฤดูกาลนี้ไม่ดีมาก ส่วน rate ราคานะครับผมนะที่ข่าวล่วงหน้าเปิดมาที่ แมนซิตี้ต่ออยู่ที่ราคาต่อปอไหลขึ้นมาต่อที่ครึ่งลูกนะครับผมนะแมน ลิเวอร์พูลก็จะอยู่ที่ 0.97 ราคาไหลขึ้น 1 ตังเป็น 0.98 ส่วนแมนซิตี้นะครับผมนะ 0.91 ไหลลงมา 1 ตังเหลือที่ 0.90 นะครับผมนะเป็นราคาจ่ายเปิดมาแบบนี้ก็ค่อนข้างจะ สมเหตุสมผล แล้วก็ rate ราคาสูงนะครับนะเปิดมาที่ 3 ลูกราคาไหลขึ้น 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง น้ำสูงอยู่ที่ 0.82 ไหลขึ้นมาอยู่ที่ 0.9 0.89 ส่วนน้ำต่ำ 1.04 ไหลลงมาเหลือที่ 0.99 ถามว่าคู่นี้นะครับนะมีสิทธิ์ที่จะสูงไหมผมบอกเลยมีสิทธิ์ที่จะสูงเนื่องจากฮาแลนด์กับนูเยสนะครับผมนะฮาแลนด์ยิงเยอะนะครับผมแต่ละทีมนะครับน่าจะทำแฮตทริกมาที่ 3-4 นัดแล้วนะครับสำหรับฮาแลนด์นูเยสก็ยิงสูงเหมือนกันนะครับผมนะเป็นดาวยิงสูงสุดโอ้โหยิงไปไหนก็ไม่รู้เหินฟ้ายิงนกยิงกาไปนะครับผมนะสำหรับนูเยส แล้วก็ส่วนอัตราการชนะนะครับผมนะเปิดมาที่ 30% อย่างที่บอกไปอัตราการเสมอนะครับนะเฮ้ยไม่ใช่ 30% เปิดมาที่ 50-50% นะครับผมนะอัตราการเสมอเปิดมาที่ 50-50% คู่นี้บอกเลยเป็นบอล3หน้า3หน้าหน้าที่นี้คือยังไงนะครับผมนะลิเวอร์พูลก็สามารถชนะได้แมนซิตี้ก็สามารถชนะได้จะหนักไปทางที่เสมอนะครับนะ 50-50 นี่โอกาสเสมอค่อนข้างจะสูงเนื่องจากหนึ่ง มันเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่นะครับผมนะแล้วก็เป็นบอลยาก บอล3หน้าผมคิดว่าคู่นี้อาจจะเป็นบอล3หน้านะครับผมนะแต่ในใจผมว่าถามว่าลิเวอร์พูลผมก็ชอบไหมแมนซิตี้ผมก็ชอบนะแต่ ถ้าให้เลือกฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะครับนะแล้วก็ดูจากฟอร์มแล้วก็ดูจากอะไรทุกอย่างนะครับนะวันนี้ทุกอย่างเลยนะครับนะองค์ประกอบโดยรวมนะครับนะไม่ได้เข้าข้างทีมไหนทีมหนึ่งนะผมก็ขอคิดว่าแมนซิตี้เนี่ยน่าจะมีดีนะครับผมนะสำหรับ1เม็ดเนี่ยน่าจะไม่ยากเย็นแล้วก็ฮาแลนด์ช่วงนี้นะครับนะกำลัง top form เลยเดอะบอยก็ฟิลโฟเดนก็ถือว่ามาจัดนะครับผมนะมาดีเลยนะครับนะระหว่างแนวรุกของแมนซิตี้ส่วนแนวรุกของลิเวอร์พูลไม่ค่อยดีนะครับผมนะนูเยสไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมนะยิงทีไรโอ้โหเหินนกเหินฟ้าเหินอากาศไปส่วนซาร่านะครับผมนะไม่ค่อยเปี้ยงป้างเหมือนเดิมนะครับผมนะจะมีทรงไว้ใจได้ก็มีแต่ โรเบโตเฟมิโนนะครับผมนะที่ไว้ใจได้นะครับนะถ้าให้ยืนเป็นกองหน้าแทนนูเยสนี่ผมคิดว่าโอกาสเสมอค่อนข้างจะสูงนะครับนะก็แล้วแต่ขอจะจัดยังไงคู่นี้ก็ขอจัดไปที่แมนซิตี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะในราคาครึ่งลูกส่วนเกมต่ำเกมสูงนะครับผมนะผมก็ขอเชียร์ไปที่ราคา3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับผมนะในนี่เลยครับนะในราคาสูงนะครับนะคิดว่าน่าจะเปิดโอกาสเปิดหน้าแรกกันสูงนะครับผมสำหรับตัวนี้ ก็อย่าลืมนะครับผมนะก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะจัดไปที่แมนซิตี้ก็อย่าลืมนะครับผมนะก่อนจากกันไปก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ให้ด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆจากผมส่วนใครไม่ชอบก็กดข้ามกันไปได้เลยนะครับนะใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นก็สามารถแอดไลน์มาหาผมได้ที่ LINE แอดฝั่งซ้ายมือด้านล่างนะครับผม @cc5ibjow นะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ